สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDGs นะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้างแล้วล่ะ แต่ว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวกับชีวิตเรายังไงนะ โดยเฉพาะเป้าหมายที่ 4 หรือ SDG4 ที่เขาพูดเรื่องการศึกษาที่มีคุณภาพ จากข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย วันนี้เราจะมาลองทำความเข้าใจกันค่ะว่า SDGs คืออะไร แล้วทำไม SDG4 ถึงสำคัญ แล้วบ้านเราล่ะประเทศไทยเอาเรื่องนี้ไปปรับใช้อะไรยังไงบ้าง ลองมาคุยกันดูค่ะ
ครับผม คือประเด็นมันเป็นอย่างนี้นะครับ เป้าหมายระดับโลกพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่แนวคิดสวยๆนะครับ แต่มันเป็นกรอบจริง ๆ ที่ส่งผลต่อการวางนโยบาย การปฏิบัติงาน โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา ซึ่งการศึกษานี่ถือเป็นหัวใจเลยนะ ของการพัฒนาคน พัฒนาสังคม เราจะมาดูกันครับว่าในบริบทไทยๆเนี่ยมาทำงานยังไง
ถ้าให้ปูพื้นกว้างๆก่อนนะคะ SDGs หรือ Sustainable Development Goals เนี่ย คือเป้าหมาย 17 ข้อที่ตั้งไว้ มาจากการที่ 193 ประเทศสมาชิก UN เขาตกลงร่วมกันเมื่อปี 2015 นะคะ ว่าจะพยายามทำให้ได้ภายในปี 2030 เนื้อหานี่กว้างมากเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องขจัดความยากจน สุขภาพ ความเท่าเทียม ไปจนถึงสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอะไรแบบนี้ ซึ่งประเทศไทยเราก็รับมาเป็นแนวทางนะคะ เห็นว่าผนวกเข้ากับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ด้วย
ใช่ครับ ใช่ มีการนำมาผนวกไว้เลย แล้วพอเราซูมเข้ามาดูเฉพาะเป้าหมายที่ 4 หรือ SDG 4 ที่เขาบอกว่าต้องการสร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุม และเท่าเทียมและส่งเสริมโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ย จะเห็นว่ามันไม่ได้มองแค่แบบว่าการศึกษาในโรงเรียนอย่างเดียวนะครับ มันกว้างกว่านั้นมาก ในตัว SDG 4 เองเนี่ยก็มีเป้าหมายย่อยๆ ที่สำคัญอย่างเช่น 4.1 อันนี้คือให้เด็กทุกคนจบประถม จบมัธยมที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย หรือที่น่าสนใจมากๆเลยคือ 4.4 ครับ อันนี้เน้นเพิ่มจำนวนเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่ให้มีทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงาน การมีงานที่ดี การเป็นผู้ประกอบการ พูดง่ายๆก็คือพวกทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 นั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ รวมถึงเป้าหมายย่อย 4.5 ด้วยใช่ไหมคะ ที่เน้นเรื่องลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ ความพิการ หรือว่าฐานะทางเศรษฐกิจ แล้วก็มี 4.4 อีกที่พูดถึงเรื่องครู เรื่องการพัฒนาครูให้มีคุณภาพ ทั้งหมดนี้เหมือนเป็นการย้ำเลยนะคะว่าการศึกษาที่มีคุณภาพเท่าเทียมเนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญจริง ๆ
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ท้าทายไปพร้อมกันก็คือ แม้เป้าหมายมันจะชัดเจนนะ แต่การทำให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันก็ซับซ้อนมาก อย่างเป้าหมาย 4.1 เรื่องคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย เอาเข้าจริง การวัดผลว่ามีคุณภาพจริง ๆ หรือเปล่า มันก็ยังเป็นประเด็นที่คุยกันอยู่ ว่าจะวัดยังไง ไม่ใช่แค่วัดผลสอบ ผลสัมฤทธิ์อย่างเดียว แต่ต้องดูทักษะอื่น ๆ ดูความเป็นอยู่ที่ดีของเด็กด้วยอะไรแบบนี้ครับ
อืมเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องคุณภาพกับเรื่องทักษะที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ ซึ่งถ้ามองในบ้านเราก็เหมือนจะมีความพยายามเอาหลักการพวกนี้มาปรับใช้อยู่หลายอย่างเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นโครงการโรงเรียนคุณภาพที่เราเคยได้ยินกัน ที่จะมายกระดับมาตรฐานโรงเรียน หรือการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านพวกกศนอะไรแบบนี้ แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีการศึกษาหรือ EdTech มากขึ้นด้วย แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความท้าทายอย่างที่ว่าเมื่อกี้ก็คงมีอยู่ อย่างเรื่องการเข้าถึง EdTech ที่อาจจะยังมีช่องว่างอยู่บ้าง ระหว่างเด็กในเมืองกับนอกเมือง หรือกลุ่มที่อาจจะมีข้อจำกัดอื่นๆนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็ดำเนินไปภายใต้หลักการใหญ่อันหนึ่งของ SDGs เลยคือ จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หรือ leave no one behind อันนี้เป็นหัวใจสำคัญมาก การดูแลกลุ่มเปราะบางต่างๆ ให้เขาเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้เนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยครับ ถึงแม้จะมีความพยายามอยู่นะครับ แต่ข้อมูลบางส่วนมันก็ยังชี้ว่า กลุ่มเด็กนอกระบบการศึกษา หรือเด็กที่มีความต้องการพิเศษบางกลุ่ม ก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันแก้ต่อไป
อือหือ ถ้าอย่างนั้นการขับเคลื่อน SDG4 ในบ้านเรา มันก็คือการพยายามสร้างสมดุลหรือเปล่าคะ ระหว่างการยกระดับคุณภาพโดยรวม กับการพยายามลดช่องว่าง ลดความเหลื่อมล้ำไปพร้อม ๆ กัน
ใช่เลยครับ ใช่เลย เป็นการเดินทางที่ต้องทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไปเลย และถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ การลงทุนในการศึกษาที่มีคุณภาพ ตามแนวทาง SDG4 เนี่ย มันไม่ได้ส่งผลดีแค่เป้าหมายการศึกษาเองนะ แต่มันโยงไปถึงเป้าหมาย SDGs ข้ออื่น ๆ ด้วย ชัดเจนมาก เช่นการศึกษาดีขึ้น ก็มีโอกาสทางเศรษฐกิจดีขึ้น SDG 8 ช่วยลดความยากจนได้ SDG 1 คนมีความรู้สุขภาพดีขึ้น SDG 3 หรือแม้กระทั่งมีความเข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อมความยั่งยืนมากขึ้น SDG 3 คือมันเชื่อมกันไปหมดเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทั้งหมดเนี้ยมันหมายความว่ายังไงกับพวกเราล่ะคะ ก็อาจจะแปลว่า SDGs โดยเฉพาะ SDG4 เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องนโยบายอย่างเดียวแล้ว แต่เป็นเรื่องที่กระทบแล้วก็เกี่ยวข้องกับทุกคนในสังคมจริง ๆ ตั้งแต่ในห้องเรียนไปจนถึงการพัฒนาทักษะของผู้ใหญ่เลย การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ก็เหมือนเป็นภารกิจร่วมกันของทุกคนนะคะ
ถูกต้องครับ และนี่ก็เป็นคำถามสำคัญที่ผมว่าน่าคิดต่อนะครับ ในเมื่อ SDG 4 เนี่ยเน้นมาก ๆ ทั้งเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิต และก็ทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคต โดยเฉพาะในเป้าหมายย่อย 4.4 ที่ว่าด้วยทักษะอาชีพ และ 4.6 เรื่องทักษะการอ่านเขียนคำนวณของผู้ใหญ่
ก็น่าสนใจว่า เอ๊ะ นอกจากระบบโรงเรียนแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันแล้วเนี่ย รูปแบบการเรียนรู้แบบไหน หรืออาจจะเป็นแพลตฟอร์มการศึกษาประเภทไหน ที่มันจะสำคัญมากขึ้นไปอีกในอนาคต เพื่อให้แน่ใจจริง ๆ ว่าทุกคนเลยนะ ทุกช่วงวัย สามารถเข้าถึงการพัฒนาทักษะที่จำเป็นได้จริง ๆ แล้วก็ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ตามเจตนารมณ์ของ SDGs อย่างแท้จริง อันนี้คือโจทย์ใหญ่เลยครับสำหรับอนาคตการศึกษาของเรา